สวัสดีพวกกระดูกหมูทั้งหลาย ล้างจานให้แม่ยังไม่เสร็จอ่ะมึงอย่าคิดมาเผด็จศึกกับพี่ เล่นน้อยคอยนานน้องๆจ้าพี่มาแล้วจ้าพี่มาตามคำเรียกร้อง พี่จะมาพังงาดอ่าเดี๋ยวพี่จะมาพังงาดแน่นอนไม่ต้อง
ไม่ต้องเสียงวันนี้มันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
An enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy.
กิมนันจือ
An enemy has been defeated.
ยูกิจงฮงซอกพักจีมี
อยากมี เอฟ ซี อะครับ
ลืมไปว่าช่องกูไม่ดัง
พลังที่หายากยิ่งกว่าสายลม สายโซออนสัตว์ในตำนาน
ไม่ว่ารับการโจมตีแบบไหนไปก็จะกลับมาเกิดใหม่พร้อมเปลวเพลิง เมาโก้นกอมตะ
นับจากนี้อีกพันปี พวกเจ้าก็จะไม่มีวันลืมชื่อของข้า ข้าคือเทพเจ้าวานร ซุนหงอคง
อย่าเก๋าครับถ้าเหายังเต็มหัวไอ้พวกตาถั่วทั้งหลาย ไปให้สุดแล้วหยุดที่หน้าล็อบบี้ครับ เวลาพี่ขยี้ใครอ่ะ พี่ขยี้ให้เละพี่บอกเลยน้องๆ เฮ้ย